ถ้าฝึกกระโดดยิงมันจะเล่นง่าย ดันระวังนะกิดได้แล้วไม่ได้ก็ไม่ต้องเอานะตรงนั้นอย่าไปดันเยอะเดี๋ยวเล่นยาก กลับมาได้แล้วกลับเลยได้แล้วกลับเลยกิด
สวยสวยสวยแล้ว
ไปช่วยบีเลยกิดช่วยบีกี้เล่นเนียนนะให้กี้เล่นเนี้ยระวังกลางเนียนด้วย กี้แม่งโดนระเบิดยัดไอ้
ปล่อยมันตายมันไม่กล้าเข้าเลย
ไอ้มอสมันจะโดนรายงานแล้ว
บ้านเรามาบ้านเรามา
กี้โยนเลยโยนช่วยบีเลยทิ้งเอไปพี่
ไอ้เหี้ยกลางหลุดอ่ะ
มีสองตัว
ระวังหลังระวังหลังร้อย
กำลังไปกำลังไป
สองปีสองปีสอง
โอ้หมดไอ้เหี้ย
โอ้โหหลังไม่ตัวจัดเออ ที่วางกับบ้านเรา
Bomb has been planted.
ที่วางกับเขา สวย ที่วางนะ มันเหลือสองตัวนะ
Triple kill.
สุดอ่ะ
ศูนย์นัด
แล้วว้าว
Bomb defused.
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แบบบอกจัดอะพี่
ตรงมุมที่น่าลองเล่นพลาดไม่เป็นไร ถ้าเล่นดีแม่งไหลได้
Okay, let's go.
ดูกลางให้หน่อยเดี๋ยวผมไปยาว
ตัดแป๊บนึง
ดูกลาง กินดูกลางกินดูกลางก่อนเอาตัดเหรอ
ห้องนอนตัวจะตายแล้วนะ
วิ่งบนมาที่ตรงที่วาง
กิดอ่ะยิงดิกี้ยิง ยาวหนึ่งนะพี่สร้างนะพี่สร้างเอ้ยพี่เจ็บอยู่นิดนึงกิดไอ้แม่ กี้เข้านอนห้องนอน
เดี๋ยวพี่
มันจะมาหากี้นะ
บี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 
บีบีบี
เอาแม่งก่อนเลย
กี้เอายาวดิเอายาวดิเอายาวดิเอายาว กลางจะมานะ ไปเลยไปเลย
กี้ไปเลย อยู่ใกล้เอเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง มาหลอกเรา
โอ้โหอยู่สามมุมเลยพี่อยู่ในบีหมดเลย
Bomb has been planted.
มันอยู่สามมุมเลย
Headshot.
Chain headshot.
ได้ปฏิหารย์อีกแล้วพี่สุด
โอ้โห
Bomb exploded.
กลัวแตกกันไหนอะเจอช็อตนี้อะยิงทันด้วยเหรอไอ้สัส
Mission failed.